สวัสดีครับ FC มื้อนี้มาพบกันในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 เนาะ สำหรับมื้อนี้ผมก็จะเอานำชุดพิเศษ ชุดประกบบนชุดพิเศษให้ FC ไว้พิจารณาเบิ่งเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้ว วันพรุ่งนี้ก็สิเป็นเลขมื้อวันกองสลากเพิ่นสิได้ประกาศผลรางวัลเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมก็สิมาลงชุดพิเศษให้ ก็สิมีหลักสิบหนึ่งสูตร แล้วก็หลักหน่วยหนึ่งสูตร แต่ว่าสูตรหลักสิบเป็นสูตรสองตัว เดินมาแล้วห้างวด แล้วก็สูตรหลักหน่วยเป็นสูตรสามตัว เดินมาแล้วห้างวดคือกัน ว่างวดนี้เขาสิมาบ่นะครับเนาะ จะเดินต่อหรือไม่ ไว้ให้ FC พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือน เฮาก็สิมาเบิ่งงวดแรกกันเลย สำหรับสูตรผมก็ได้เขียนตามนี้เลยนะเนาะ นี่ครับ ตั้งแต่งวดที่ออก 506 356 ครับ งวดที่ออก 356 นะครับ เฮานำเลขล่าง หลักหน่วยล่างบวกกันสองครั้ง แล้วก็บวกหลักสิบนะครับเนาะ หลักหน่วยล่างบวกกันสองครั้ง แล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งครับ ครั้งที่หนึ่ง เลขหมุนครั้งที่หนึ่ง แล้วก็นี่คือเลขหมุนครั้งที่สองครับ แล้วก็บวกหนึ่งครับ สูตรแรกบวกหลักหน่วยล่างสองครั้ง แล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง แล้วก็บวกหนึ่งคงที่ก็จะได้นะครับ นะครับ สูตรหลักสิบ บวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งสองครั้ง บวกหลักร้อยครั้งที่สองหนึ่งครั้ง แล้วก็บวกสามคงที่นะครับ ก็สิได้เลขสามตัวครับ ก็สิมาตามนี้เลยนะครับ FC เอาไปเบิ่งกัน งวดแรก ผมก็สิทำการบวกกัน คำนวณสดๆเลยนะครับ ผมเขียนเอาไว้ทุกงวดแล้วนะครับ เช็คตำแหน่งไว้ทุกงวดนะครับ เช็คตำแหน่งตามนี้เลยนะครับ มาเบิ่งหลักสิบงวดที่ออก 646 ว่าได้ตัวใดนะครับ 1 บวก 1 เป็น 2 2 บวก 1 เป็น 3 3 บวก 1 คงที่เป็น 4 ก็จะได้ 4 4แล้วก็5ครับ หลัก10ได้4กับ5งวด ที่นี่เฮามาบวกหลักหน่วย หลักหน่วย บวกหลัก หน่วยครั้งที่1ครับหลักหน่วยครั้งที่1 2ครั้งบวกหลักร้อยครั้งที่2 1ครั้งบวก3คงที่ตามนี้เลย1บวก1เป็น2 2บวก0ได้2 2บวก3เป็น5ก็จะได้5 6 7ครับนี่5 6 7เลขที่ออก6 4 6ครับ หลัก10มาที่เลข4หลักหน่วยเลข6เนี่ย ก็มาที่4 6ตามนี้เลยนะครับ เอามาเบิ่งงวดที่2 8บวก8เนี่ยบวกหลักหน่วยล่าง2ครั้ง8บวก8เป็น16ได้6 6บวก0ก็ได้6 6บวก1เป็น7ก็จะได้7แล้วก็8นะครับ ยับลงมาจังหน่อยเพราะตัวเลขได้ติดกันนะครับเดี๋ยวตัวเลขที่ติดกัน นี่หลัก10ได้7กับ8นะครับตามตำแหน่งนี้นะครับ หลักหน่วย บวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่1 2ครั้งนะครับก็คือเลข0 0บวก0ได้0 0บวก หลักร้อยครั้งที่2ก็คือเลข5นะครับ0บวก5ได้5 5บวก3เป็น8ก็จะได้8 9 0ครับ8 9 0หลัก10เลข7นะครับ หลักหน่วยเลข8จะออก978ครับ ก็7แล้วก็8นะครับ มาประกบกันแบบนี้ แถมหลักร้อยด้วยนี่ครับอยู่ในนี้นะครับเนาะ แล้วก็ในนี้ก็ถ้าเอา ตัวเลขรวมทั้งหมดเป็นสูตรมาครบก็จะมี3ตัวเหมือนกันนี่ครับ มา3ตัว ก็ได้นี่ครับก็จะมีหลักร้อยติดด้วยนะครับ งวดต่อมา งวดที่3งวดที่3 บวกหลัก10ก่อนครับ7บวก7เป็น14ได้4 4บวก3เป็น7 7บวก1เป็น8ก็จะได้8แล้วก็9นะครับหลัก10ครับเนาะ หลักหน่วย นะบวกหลักหน่วยเลขครั้งที่1 2ครั้งแล้วก็บวกหลักร้อยครั้งที่2 1ครั้งบวก3คงที่3บวก3เป็น6 6บวก5เป็น11ได้1 1บวก3เป็น4ก็จะได้4 5 6ครับ จะได้ตามนี้เลย งวดต่อมาเลขที่ออก696หลัก10เลข9หลักหน่วยเลข6นะครับก็จะมา96ตามนี้เลย งวดต่อมา เอางวดที่ออก696มาคำนวณครับ หลักหน่วยล่างบวกกัน2ครั้งบวกหลักหน่วยครั้งที่1 1ครั้งแล้วก็บวก1คงที่ครับเนาะ1บวก1เป็น2 2บวก5เป็น7 7บวก1เป็น8ก็จะได้8แล้วก็9ครับได้เหมือนงวด ที่แล้วเลย8กับ9ครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่ง หลักหน่วยหลักหน่วย5บวก5เป็น10 10บวก5เป็น15ได้5 5บวก3คงที่เป็น8ก็จะได้8 9 0ครับ ได้8 9 0งวดต่อมาเลขที่ออก8 9 8ครับ หลัก10บนคือเลข9หลักหน่วย ก็คือเลข8เลขออก8 9 8ก็จะมีติด3ตัวอีกครับก็จะมีติด3ตัวอีกวันนี้ก็มีมา3ตัวเลยครับถ้าเราจับเอา ทั้ง5ตัวเลยประกบกันครับก็จะได้หลักร้อยด้วยครับ นี่ก็มีเลข9หลักร้อย วันนี้ก็มี เลข6หับ หลักหน่วยหลักร้อยนะครับ แล้วก็งวดนี้ก็ออก8 9 8ก็จะมี ครับมีเลข8ทั้งสองสูตรเลย8 9 8ครับมา3ตัวเลยแล้วละ งวดล่าสุด งวดล่าสุด หลักหน่วยล่างบวกกัน2ครั้งแล้วบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่1 1ครั้งบวก1คงที่7บวก7เป็น14ได้4 4บวก9เป็น13ได้3 3บวก1เป็น4ก็จะได้4ขอไป ได้4 4แล้วก็5ครับหลัก10ได้4กับ5บวกหลักหน่วย9บวก9เป็น18ได้8 8บวก3เป็น11ได้1 1บวก1บวก3เป็น4ก็จะได้4 5 6เลขที่ออกงวดล่าสุด1 4 5นะครับ เลขก็มา4แล้วก็5ครับตามนี้เลยครับเนาะ มา4 5นะครับ แบบนี้เลย ส่วนมากก็จะเดินอยู่ใน หลักหน่วยนี้ส่วนมากก็จะเดินอยู่ใน2ตัวหน้าครับเนาะ มา ตัวที่3ครั้งเดียวนะครับส่วนมากก็จะมาที่ตัวที่1และ2นะครับ ตามนี้เลยครับเนาะ เดี๋ยวเราที่มาเบิ่ง งวด ประจำวันที่1ธันวาคม2568ครับเนาะว่า สิได้ตัวใด หลัก10 2ตัวหลัก10 2ตัว เราใส่หลักหน่วยล่างบวกกัน2ครั้งบวกหลัก หน่วยเลขหมุนครั้งที่1 1ครั้งบวก1คงที่เนาะหลัก10 7บวก7เป็น14ได้4 4บวก2เป็น6 6บวก1เป็น7ก็จะได้7และ8ครับ7กับ8ตามนี้เลยครับเนาะแล้วก็มาบวกหลักหน่วย หลักหน่วยเนี่ยเขาจะใส่ หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่1บวกกัน2ครั้งบวกหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่2 1ครั้งบวก3คงที่2บวก2เป็น4 4บวก2เป็น6 6บวก3เป็น9ก็จะได้9 0 1จะมาไหมนะครับ จะมาให้เห็นหรือไม่ งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2568 อาจจะไม่ตรงกันกับชุดที่จับให้นี่ครับ ชุดนี้อาจจะเป็นชุดพิเศษ ชุดพิเศษถ้าใครชอบก็ นำไปพิจารณาได้นะครับถ้าผู้ใดบ่ชอบก็ เอาเฉพาะ ชุดสรุปบนที่ผมจับให้นี่ชุดนี้ความน่าจะเป็นก็มีชนหลายสูตรอยู่ ก็ ผมก็ชอบชุดนี้นะครับแต่ชุดนี้เอาไว้ให้ FC พิจารณาดูถ้าไม่ชอบก็ดูผ่านๆดูไว้ เอาไว้ลุ้นหลัง เลขออกนะครับว่าจะมาให้เห็นหรือไม่ถ้าชอบก็จัดไปนะครับถ้าไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ ตามนี้เลย FC ถ้าจับ คู่ เดี๋ยว จะจับคู่ให้ FC ไว้ ดู พิจารณาดูครับเนาะ เดี๋ยวผมจะจับประกบคู่ให้ FC หลัก10 7กับ8หลัก10 10บน7และ8หน่วย บน ชุดพิเศษนะครับก็จะได้901 901ถ้าใครชอบก็พิจารณาดูถ้าใครไม่ชอบก็ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นดูเอาไว้ลุ้นเล่นๆก็ได้นี่ครับหลังเลขออกนะอาจจะไม่ตรงกันกับ ชุดสรุปให้เมื่อวานนี้นะแต่ชุดนี้เป็นชุดพิเศษนะ ก็ไม่รู้ว่าจะ เดินต่อไหมหรือยังไงนะให้ FC ไว้พิจารณาเบิ้ง FC ถ้าชอบก็จังนำพิจารณาเบิ้งนะ จะประกบกันก็คือ79 70 71 79 70และ71 89 80และ81นะครับคือชุดพิเศษให้ที่ไว้พิจารณาเบิ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ้งเลขดับจักหน่อยครับเลขดับสักนิดหนึ่ง ว่าชนเลขดับไหมนะครับ จะมีลุ้นหรือเปล่า หลัก10 7กับ8เลขดับก็ชนที่เลข8เลขดับชนที่เลข8ก็จะเหลือเลข7ตัวเดียวที่ หลักหน่วย901ชนไหม901ไม่ชนดับครับ901ไม่ชนดับเลข7เขาอยู่หลัก10แต่หลักหน่วยดับ7นะครับ เลข7อยู่หลัก10 เลข8โดนดับ901ไม่โดนดับก็เพราะฉะนั้นแล้ว ความน่าจะเป็น ก็คือเลข7ครับรูด ครับ79 70 71นะเนาะ ถ้าผู้ใดชอบ ชุดนี้ก็ว่ากันไปครับ ถ้าไม่ชอบก็เอาไว้ลุ้น เล่นๆแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ งวดประจำวันที่1ที่เดี๋ยวขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่ง 1/12/2568 ครับแคปหน้าจอไว้เลยชุดพิเศษ ประกบคู่บนชุดพิเศษครับ ตามนี้เลยก็จะได้6คู่แต่ว่า ตัดดับออกแล้วเหลือ3คู่นะครับ8โดนดับแต่ ถ้าใครคิดว่า ดับไม่น่าจะอยู่ก็จัดไปแล้วแต่ ความพิจารณาของท่านนะเนาะ ตามนี้เลย ขอให้ FC จงโชคดีนะเนาะชุด พิเศษนะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าไม่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยนะครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสู่ดีๆให้ FC ได้รับชมตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ จำว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ